สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเนทเพชรยนต์นะครับ คนดีคนเดิมมาแทนพี่โอ๊ต นะพี่โอ๊ตเราข้ามไปทำธุระนะครับ สาขาสองนะวันนี้อยู่กับผมเนทเพชรยนต์นะครับ ก็วันนี้มี คัง Toyota Fortuner นะครับ ต้องบอกว่าเป็นโฉมที่เป็นหน้าแชมป์นะครับ ก็สุดหล่อประจำปีเลยนะ คือถึงแม้จะเป็นรถที่ปี สิบสี่ สิบสาม นะครับ แต่ว่า แต่ว่าโฉมเนี้ยก็คือต้องบอกว่าลูกค้าหาเยอะนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย กำลังดีนะครับ ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไป แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยดีนะครับ สมรรถนะสูงมากนะครับกับ Toyota Fortuner นะครับโฉมแชมป์นะครับ เรามีให้เลือกทั้ง สาม คันนะครับ คันแรกคันนี้เป็นตัว สองจุดห้า วี Midnight Shine นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะสีขาว นะครับ คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ คันตรงกลางนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า วี เหมือนกันนะ แต่เป็นตัวธรรมดานะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะ จะได้เป็นสีดำ นะครับ ถ้าคันสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ราคาก็จะประหยัดลงมาหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนั้น หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนู้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเลือกชมได้เลยนะครับ ว่าอยากได้คันไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมพาดูคันคันนี้ก่อน คันขาวก่อน เพราะว่าคันขาวเนี่ย ต้องบอกว่า รถตัวนี้ค่อนข้างหายากนะครับ หนึ่งเลยคือเป็นตัว สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ และเป็นตัว Midnight Shine นะครับ Midnight Shine จะได้อะไรบ้าง Midnight Shine นะครับ ถ้าโดยปกติล้อแม็กเขาก็จะเป็นสีเทานะครับ และภายในจะเป็นสีดำหมดเลย นะครับสำหรับคันนี้ก็จะได้ชุดแต่งไปนะครับ ตัว สองจุดห้า วี Midnight Shine ตัวนี้นะครับ เป็นชุดแต่งของ Zircon นะครับ เป็นสำนักแต่งของค่าย Fortuner โฉมแชมป์ตัวนี้เลยนะครับ ชุดกันชนเนี่ยหล่อๆนะ แยกชิ้น body part ด้านล่างเนี่ยเป็นกันชนใหม่นะครับของค่ายนี้เลย Zircon นะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วนะครับสำหรับตัว Fortuner โฉมนี้ นะครับ คันนี้เป็นปี สิบสี่ นะครับ จด สิบห้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ สองจุดห้า วี Midnight Shine ตัวนี้นะครับ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับ ทะเบียนก็เปลี่ยนเป็นกรุงเทพแล้วนะครับสำหรับคันนี้รถปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ เป็นสีขาว Super White นะครับ นี่เลยนะ signature ของ Fortuner โฉมนี้ก็คือจมูกนะครับ แล้วก็ตัว Body Part โป่งล้ออะไรต่างๆ ที่มา จากศูนย์เลยนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมก็มีการอัปเกรดล้อ นะครับ ล้อก็น่าจะเป็นเลนโซ่นะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นยางกู๊ดไลท์นะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็นดัม นะครับ ดอกยางก็เหลือๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ นะครับ ชุดช่วงล่างก็เดิมๆนะครับ บางโคงบางโคลนข้างในไม่มีสนิม นะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะไว้ใช้งานตอนปีใหม่นะครับ บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า โหเรามีเยอะนะนะครับ คันนี้ตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีขาวนะครับ มีไฟเลี้ยวนะ แล้วก็ปรับพับไฟฟ้านะครับสำหรับ Fortuner โฉมนี้ นะครับ กระจกก็ติดฟิล์มมาให้แล้วคันนี้นะครับ กระจกแท้นะครับ โตโยต้าเหมือนเดิม นะครับ ทุกบานเลยนะกระจกเป็นโตโยต้าเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็มีโป่งล้อนะครับ เหมือนด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ล้อแม็กก็เหมือนกันนะ เป็นขอบ ยี่สิบ ยางกู๊ดไลท์เหมือนกัน นะครับคาทรงคัสซีด้านล่างนี่เดิมๆนะครับ แห้งๆเลยไม่มีสนิมนะครับ ส่องเห็นเลข รถยนต์เออเลขตัวถังเลยนะครับ เนาะ คันนี้ติดฟิล์ม อันนั้น หกสิบ อันนี้ แปดสิบ บานหลังนะครับ ค่อนข้างมืดแล้วก็มีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตัว สองจุดห้า วี Midnight Shine ก็คือโคมไฟเขาเนี่ย เป็นโดนัทสีแดง แต่โคมข้างในมันเป็นสีดำ นะโคมข้างในมันจะเป็นสีดำนะครับ สังเกตได้เลย ถ้าเป็นตัวธรรมดาโคมข้างในมันจะเป็นโครเมียมนะครับ โคมอันนี้รมดำมาแล้วครับ เจ้าของเดิมก็มีการตกแต่งครอบไฟท้ายมานะครับ แล้วก็โลโก้ตัว V มีให้หมดนะครับ คาดหลัง Fortuner ครบทุกจุด นะครับ คันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ รถก็โอ้โหสวยจริงอ่ะคันนี้นะ ดูชุดแต่งด้านหลังก็มีนะครับ มีปลายท่อหลอกมาให้สี่อันเลยนะ เป็นของสำนักเซอร์คอนหมดเลยนะครับ ทั้งชุดแต่งนี้ แต่ท่อจริงออกอันนี้อันเดียว นะครับ มี diffuser เป็นสีบรอนซ์ให้นะครับ สวยๆเลยสำหรับคันนี้นะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ถ้าใครอยากมาดูรถคันจริงก็มาได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะ เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ แยกหนึ่งมินบุรีนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเหมือนกัน ถ้าลูกค้า อยู่ไกลเนาะ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เนี่ย signature ที่ผมบอกว่าตัว Midnight Shine ข้างในจะเป็นแบบนี้ นะครับ ข้างในจะเป็นพรมดำ เบาะดำนะครับ เบาะดำคอนโซลดำพรมดำ อันนี้คือ Midnight Shine นะครับ ตัวเบาะก็เป็นแบบแขวน นะครับ เป็นสีดำสวยๆเลยนะ เอาขึ้นเอาลงก็สะดวกสบายนะครับ เราปลดลงมาเราก็ล็อกลงข้างล่างได้เลยนะครับ เนี่ยปลดลงมาแบบลักษณะเนี้ย นะครับ เอามันตั้งลง นะครับ ตั้งลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ยกเบาะขึ้นได้เลยนะครับ ยกเบาะจากฝั่งนี้ขึ้นได้เลยนะครับ รถสวยๆเนี่ย นั่งได้สบายๆนะ ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะสำหรับ Fortuner โฉมนี้ นะครับ แล้วตัวโครงสร้าง body ของเราเนี่ยก็แน่นอนการันตีอยู่แล้วนะครับ เพชรยนต์นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ แล้วก็จุดเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ลงมาก็จะมีรอยพับ แล้วก็รอยเม็ดอาร์คเดิมๆแถวนี้ นะครับ อันนี้คือรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเนาะด้านหน้าดีกว่า นะครับ ตัว Midnight Shine เนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo มันเป็นเทอร์โบแปรผัน นะครับ ด้านในก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คนขับนะเบาะก็เป็นหนังสีดำ นะครับ โทนส่วนใหญ่จะเป็นโทนดำหมดเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นลายไม้ นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ หน้าจอก็จะเป็นจอที่มีระบบนำทางนะครับ Navigator ให้นะครับ แอร์ก็จะเป็นออโต้นะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ห้า speed นะคอนโซลตรงกลางเป็นสีดำ นะครับ อันนี้ก็พอคร่าวๆประมาณนึงนะครับสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวคันถัดมานะครับ รถปีเดียวกันนะ รถปีเดียวกัน รถปี สิบสี่ คันสีดำ นะครับ ราคาประหยัดลงมา สี่พัน นะครับคันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับสีดำเหมือนกัน นะครับได้เลขทะเบียนสามตัวนี้ไปเลยนะแปดศูนย์เจ็ดคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo เหมือนกันนะครับสำหรับสีดำ นะครับตัวไฟเนี่ยก็ เหมือนกันหมดเลยนะรถสามปีอ่ะโคมไฟหน้าชุดหน้ากระจังหน้าจะเป็นเหมือนกันหมด แต่ว่ามันต่างที่ชุดแต่งนะอันนี้จะเป็นตัว สองจุดห้า ธรรมดา นะครับกระจังพวกกระจังก็เป็นโครเมียมแล้วก็กันชนเป็นสีดำนะครับจะมีแค่ชิ้นเดียวนะครับตัดกับสีดำด้านไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ นะครับ ต้องบอกว่าใครชอบสีไหนก็เลือกเอาสีนั้นเลยนะครับเรามีให้เลือกเยอะเลยนะครับที่สามคันนี้เรามีมากกว่านี้อีกนะแต่ว่ามันอยู่ใน ที่จอดรถด้านหลัง นะครับคันนี้ก็เป็น สองจุดห้า วี นะครับตัวปี สองพันสิบสี่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับใครอยากยนต์โฉมคันนี้ตัวจริงเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อตามเบอร์ที่เขาขึ้นโชว์ไว้ได้เลยนะครับเรามีแอดมิน ติดต่อไปแล้วก็ให้เซลล์โทรหาได้เลยนะครับคันนี้นะครับพวกล้อแม็กนะครับก็จะเป็นล้อเดิม นะครับแต่ว่าจะได้ยางเป็นของมิชลินนะครับฟาร์มาซีนะครับยางแพงมากนะเป็นยางตรงรุ่น เอส ยู วี นะครับเนี่ยเป็นยางตรงรุ่น เอส ยู วี นะครับยาง เอส ยู วี เลยหนึ่งเลยคือ แก้มต้องหนานะครับเพราะว่าตัวรถนะมีน้ำหนักสูงแล้วก็สมรรถนะสูงมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับเพราะมันจะนิ่มมันจะนิ่มเวลาขับขี่นะครับถ้าเราไปใส่ยางบางอ่ะมันจะกระด้าง นะครับแม็กก็เป็น หกรูร้อยนะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้าอันนี้แม็กเดิม standard นะครับจากโรงงานเลยนะครับขนาดยางก็ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะอันนี้ขอบ สิบเจ็ด นะครับคันขาวเมื่อกี้ขอบ ยี่สิบ นะครับโป่งล้อก็เหมือนกันนะเหมือนคันขาวเลยนะครับโป่งล้ออันนี้ติดมาจากโรงงานนะครับมีจากศูนย์โตโยต้าเลย นะครับ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นะเป็นสีดำที่ สะอาดนะปกติสีดำมันจะมีรอยขนแมวรอยอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมีให้นะครับมีการลอยมือเปิดให้เหมือนกันนะคันนี้กระจกก็โตโยต้าแท้เหมือนเดิมนะครับ คันคันขาวไม่มีกันสาดแต่คันดำมีกันสาดแต่ไม่มีฟิล์มอ่ะนะครับก็ตรงนี้ถ้าติดต่อเซลล์คนไหนก็ขอแจ้งเขาได้เลยน้องพี่ขอฟิล์มหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับเราก็แจ้งมาได้เลยนะครับ เรามีการติดไปให้นะเบอร์หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกสรรได้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนด้านหน้านะเป็นยาง Bridgestone เหมือนกันนะครับ ของพามาซีเหมือนกันนะครับด้านหลังเป็น drum อันนี้แม็ก standard นะครับไม่มีเบียดนะตัวแม็กเป็นสีบอลสีเงินแล้วกันเนาะสีบอลเงินนะครับคัสซีก็เดิมๆเหมือนเดิมนะครับข้างในสะอาดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าไม่มีสนิมนะครับทั้งทั้งบังโคลนเองแล้วก็คัสซีเอง นะครับถ้าใครอยากได้สีดำนะครับก็คันนี้แหละตอบโจทย์นะหกเก้าห้าฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม พัน นะครับ ไฟท้ายก็เป็นโดนัทแดงเหมือนกันนะแต่โคมเป็นสีโครเมียมนะที่ผมแจ้งไปตอนแรกเห็นไหมครับโคมข้างในมันจะเป็นโครเมียม ถ้าเป็นตัว Midnight Shine โคมข้างในมันจะเป็นลมลมดำ นะครับ คาดหลังมีเหมือนกันนะครับมีกล้องมองหลังเหมือนกันไปปัดน้ำฝนมีให้สปอยเลอร์มีให้ไฟเบรก rack หลังคามีให้หมด นะครับรถสวยๆนะครับคันนี้ คันนี้ข้างในนะครับก็จะเป็นโทนสีเบจ นะครับข้างในเป็นโทนสีเบจนะครับแล้วก็มีกันรอยมาให้ นะครับรถสวยๆนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นสีเบจมีกันรอยมีอะไรมาให้เรียบร้อยเบาะก็เป็นสีเบจมันทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งนะครับและกว้างขึ้น นะครับลูกค้าสุภาพสตรีอาจจะชอบนะรถที่เป็นเบาะสีเบจ นะครับ ก็สะอาดดีดูแลง่ายนะครับหัวน็อตก็เดิมๆเหมือนคันขาวเลยนะรถสวยๆนะเพชรยนต์การันตีเรื่องคุณภาพตัวรถอยู่แล้วนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับคันนี้ก็เอาเบาะทั้งเจ็ดที่นั่งลงมาให้ชมกันเรียบร้อย นะครับมันก็จะลักษณะประมาณนี้ นะครับจริงๆผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะไม่ใช่แต่ว่าเด็ก นะครับรถเดิมมากคันนี้นะกับ Toyota Fortuner สองจุดห้า วี นะครับปี สิบสี่ ราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับคันสีดำคันนี้นะครับข้างในก็จะแตกต่างกันโดย เพราะว่าคันนี้เป็นตัว สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ปกติ นะครับรถสวยๆเลย นะครับข้างในก็เป็นสีเบจคอนโซลเป็นสีเทา สีเทาๆสีน้ำตาล นะครับ เนี่ยด้านบนเนี่ย เป็นดำๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับแต่คอนโซลตรงกลางนะครับตรงที่ครอบคันเกียร์เนี่ยเป็นสีดำนะเป็นสีดำ มันมาเฉพาะตัว สองจุดห้า นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ห้า speed เหมือนกันนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับตัวนี้นะหน้าจอก็เป็นจอที่มี Navigator เหมือนกันเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี อะไรได้หมดเลย นะครับแอร์ก็เป็นออโต้ นะครับสำหรับคันนี้ นะครับด้านหลังก็กว้างนะเบาะแถวสองนะครับพอๆกันกับคันเมื่อกี้เลย นะครับ คันเมื่อกี้เป็นเบาะดำอันนี้เป็นเบาะเบจนะถ้าใครอยากได้เบาะสีเบจนะครับ สะอาดสะอาดนะครับสำหรับรถครอบครัวนะไว้ใช้งานตอนปีใหม่นะ Toyota Fortuner คันนี้ก็ น่าสนใจน่าสนใจราคาดิฟกัน สี่พัน นะครับลูกค้าลอง balance เอานะครับว่าอยากได้ รถสีขาวหรือรถสีดำ นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับถ้า ลูกค้าสนใจนะครับกับรถครอบครัวที่บริษัทเพชรยนต์ นะครับจบไปกับตัว สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ทั้งคู่นะครับต่อไปเป็นคันสุดท้ายนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับราคาดีมากนะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับกับตัวบรอนซ์เงินตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะครับขนาด ซี ซี เครื่องยนต์ก็จะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับจากเครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นเครื่อง สามพัน นะครับถ้าอยากได้ตัวประหยัดก็ดูเป็นสองคันนั้นนะครับถ้าอยากได้ตัวแบบกำลังเครื่องเหลือๆก็ดูเป็นคันนี้ นะครับยังว่างอยู่นะครับกับคันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มได้เหมือนกันลูกค้าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะครับกับรถ Toyota Fortuner ที่เป็น พี พี วี ของเมืองไทยเลยนะครับน่าใช้งานมากนะครับคันนี้ตรงไฟก็เหมือนกันกระจังเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกชุดกันชนก็จะเหมือนคันสีดำนะครับเป็นสีตัวรถตัดกับดำด้านนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นบรอนซ์เงิน นะครับตัวรถเนียนๆเลยเนาะต้องน่าจะต้องดูฝั่งนี้เนาะเพราะว่าแสงมันตกพอดีเนาะ ชุดกันชนนะครับแนบสนิทโป่งล้อเดิมๆนะครับแม็กก็เป็นตรงรุ่นเหมือนเดิม นะครับขอบสิบเจ็ด นะครับคันนี้นะเดี๋ยวเช็คปียางสักครู่หนึ่งนะครับคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคุ้มๆเลยนะออกไปนี่ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับรถครอบครัว พี พี วี สามจุดศูนย์ นะครับ วี เอ็น Turbo ปี สิบสาม คันนี้นะสีบอลเงินเนียนๆเลยนะครับครบทุกจุด นะครับติดฟิล์มมาแล้วคันนี้นะครับเบอร์แปดสิบเลยนะมืดแบบมืด มืดแบบมืดตึ๊บเลย นะครับแต่แน่นอนว่าฟิล์มนี้เป็นเซรามิก high cool เนาะถ้ามองจากข้างในมันจะสว่างถ้ามองจากด้านนอกมันจะมืด นะครับรถเดิมๆสีเดิมทั้งคันนะเป็นตัวบอลเงิน นะครับกับบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำนะครับไร้ริ้วรอยเลยนะครับใช้งานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวยางก็เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นนะครับใครได้คันนี้ก็จะได้ ยางที่เป็นยางปีใหม่นะครับล้อก็ไม่มีเบียดเหมือนกันนะกันชนด้านหลังก็ชิดๆแบบนี้ นะครับรถเดิมเลยติดฟิล์มสวยนะคันนี้เบอร์แปดสิบนะครับไฟท้ายก็โดนัทโคมแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้างในเป็นโครเมียมนะครับโลโก้ตรงนี้ที่เปลี่ยนไปนะครับเป็น สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับถ้าสองคันนั้นเป็น สองจุดห้า นะครับ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo คาดหลังเหมือนกันใบปัดน้ำฝนไล่ฝ้าสปอยเลอร์ rack หลังคามีให้เหมือนกันหมด นะครับคันนี้ก็มีระบบ บี เอส ซี นะครับควบคุมการทรงตัวอะไรให้ต่างๆนะครับเบาะอันนี้เป็นสีเบจนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อาจจะยังไม่ได้ clean บางจุดนะครับเรารีบมาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนนะครับแล้วก็ให้ดูโครงสร้างตัวรถเหมือนเดิมนะครับฝาท้ายไม่มีเปลี่ยนไม่มีแกะนะครับจุดเม็ดอาร์คนะครับรอยพับต่างๆนะครับของเดิม นะครับรถสวยมากด้านล่างก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้เราให้ดูตัวโครงสร้าง body เนาะส่วนสเปครถนะครับมันก็ต่างกันแค่ตัวเครื่องยนต์อย่างเดียว นะครับแล้วภายในคันนี้ก็จะเป็นสีเบจเหมือนกัน นะเป็นโทนสีเบจเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะ มันจะ change กันตรงที่คอนโซลตรงกลางอย่างเดียวคันนี้เป็นเป็นสีน้ำตาล นะครับสำหรับรถคันสีดำเมื่อกี้คอนโซลตรงกลางเป็นสีดำ นะเพราะว่ามันเป็นตัว สองจุดห้า นะครับแต่ตัวเบาะเป็นสีเบจเหมือนกันนะบนเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed นะครับเหมือนเดิมนะครับใช้งานง่ายนะเครื่องยนต์ตัวนี้ดีประหยัดน้ำมัน นะครับหน้าจอก็เป็นจอเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี นะ ซี ดี ดี วี ดี ใส่ได้นะครับมี เอส ดี card มีระบบนำทาง Navigator ให้นะครับตัวแอร์ก็เป็นออโต้ นะครับตัวแอร์เป็นออโต้ก็ใช้งานได้เลยนะเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดู ตัวที่เป็นแอร์ออโต้เนี่ยพอเราบิดกุญแจนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทนะผมบิดกุญแจเฉยนะมันก็จะแสดงหมดเลย พอเราสตาร์ทเครื่องใช่ไหมครับพอเราขึ้นรถมาปุ๊บแอร์ที่เป็นออโต้เราขึ้นเรากดออโต้เลยทีเดียว เราเลือกปรับอุณหภูมิเอานะครับปรับไว้ยี่สิบสี่องศาแล้วระบบ เอ ซี ระบบแอร์ในรถยนต์จะทำงานเองนะครับอันนี้เราเปิดแต่ตอนหน้าถ้าเราอยากเปิดตอนหลังเรากดข้างล่างนะครับแอร์ตอนหลังแอร์ตอนหลังแถวสองมันก็จะเปิดมาด้วย นะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโล นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่นที่น่าใช้งานนะสำหรับ สามจุดศูนย์ นะครับ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo คันนี้นะครับกับทั้ง สาม คันในวันนี้นะครับ ลูกค้าสนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาที่บริษัทได้ นะครับ เดี๋ยวย้ำราคาให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะคันนี้ปี สิบสาม นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ ถ้าคันสีดำคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะ รถมันคนละปีนะ คันนี้ปี สิบสี่ คันนู้นปี สิบสาม นะครับ ถ้าคันนี้ก็เป็นรุ่นสุดพิเศษนะครับ มีชุดแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นปี สิบสี่ สองจุดห้า นะครับ วี วี เอ็น Turbo นะครับ เป็นตัว Midnight Shine นะครับ ภายในดำ คอนโซลดำ เบาะดำ นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ วันนี้ก็มาแทนพี่โอ๊ตนะครับ ติดขัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับ สาม คันนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่เขาขึ้นโชว์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นั่นเอง นะครับ ติดต่อผมก็ได้ ติดต่อน้องๆ คนไหนก็ได้ นะครับ เราพาชมรถกันเลย รถเรามีให้เลือกกว่า สามถึงสี่ร้อย คันเลยนะสำหรับช่วงนี้นะครับ ปลายปีแล้ว Toyota Fortuner นะครับ เป็นรถที่น่าใช้งาน นะครับ ปีหน้าราคาอาจจะขึ้นอีกนะ ผมแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับ ของเราก็มีแคมเปญพิเศษต่างๆ ตามเพจนะครับ ที่เราอัปเดตลงไปนะ ลูกค้าที่ติดตามเพจเพชรยนต์อยู่ก็จะทราบดีนะครับ เรื่องยอดจัด เรื่องอัตราดอกเบี้ย ดอกเบี้ยพิเศษทีแฟนอะไรต่างๆ บริการส่งรถ นะครับ แล้วก็ บริการช่วยเหลือ หนึ่ง ปีทั่วประเทศเรามีให้ทุกท่าน นะครับ ยังไงวันนี้ผมเนทเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับกับ Fortuner ทั้ง สาม คันนี้นะครับ ชอบไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์คุยกันนะครับ อย่าด่าผมแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมเนทเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ